คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลข่าวสารนะฮะเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะแล้วก็ Cardano ด้วยนะครับรวมถึง Polygon เนาะ Axie นะฮะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับชิบะด้วยนะครับก็คิดว่าข้อมูลสำหรับวันนี้เพื่อนๆน่าจะชอบกันแล้วก็น่าจะได้ประโยชน์กันไปในโลกคริปโตที่มีความผันผวนรุนแรงอยู่ในช่วงนี้เนาะขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะฮะก็ขอเป็นกำลังใจส่งต่อให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับโอเคก็ก่อนที่จะไปดูกันผมรบกวนนิดนึงเนาะยังไงฝากกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปัน กันหน่อยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เรื่องแรกที่น่าสนใจสำหรับวันนี้กันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับทาง Elliott Wave เนาะหรือว่าเป็นในเชิงเทคนิคหน่อยละกันนะครับสำหรับราคาของ Bitcoin ในขณะนี้นะอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากทางคุณ เวเลโอนะครับ ก็ถือว่าเป็น ข้อมูลหนึ่งที่ค่อนข้างน่าจับตามองแล้วกันเนาะคือในเรื่องของ Elliott Wave ตอนนี้จบ Wave 4 แล้วนั่นเองนะฮะหรือว่าปกติ Elliott Wave มันจะมี 1 2 3 4 5 ใช่ไหมแล้วเวลาที่มันลงเนี่ยก็จะเป็น A B C นั่นเองนะฮะตอนนี้จบ 4 เรียบร้อยแล้วก็ มีโอกาสเป็นไปได้แล้วกันที่มันจะลงถึงแค่นี้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลองพิจารณากันดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเราดูข้อมูลแบบนี้ก็ ตอนต่อไปนี้เนาะอาจจะเป็น sideway แบบนี้นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นในช่วงที่มันเป็นช่วงของ consolidation นั่นเองนะหรือว่าช่วงเก็บของ อยู่ในช่วงนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆ Bitcoin ทุกๆคนเลยนะครับซึ่งการที่ Bitcoin dip ลงมาหนักๆเนี่ยช่วงที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย 20% อะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้จะเป็นเรื่องแปลกอะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะถ้าเราเข้าไปดูประวัติศาสตร์ของ Amazon เนาะที่แบบนะตอนนี้มันเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมก็ ตั้งแต่ปี 1998 ที่เขาได้เข้าในตลาดหลักทรัพย์มานะครับก็ตกมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะไม่ว่าจะเป็นตอนครั้งแรกนะฮะตกมากว่า 95% เนาะสำหรับตรง bubble ในช่วงแรกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ 57% 65% 32% ในการตกแต่ละรอบเนี่ยก็ใหญ่ๆทั้งนั้นนะไม่ใช่ว่าจะ เล็กๆแต่อย่างใดนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่มาจากทาง Blockworks แล้วกันที่ตอนนี้ถ้า Bitcoin ตกลงไปแรงๆเนี่ยก็ เป็นเรื่องปกติแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคริปโตปกติมันควรที่จะตกแรงมากอยู่แล้วนั่นเองนะครับอันนี้เป็น Amazon ยังตกได้ถึง 34 แล้วก็ 37% เลยนั่นเองการตกของ Bitcoin ที่ 20-30% อาจจะเป็นเรื่องที่เฉยๆหรือว่าอาจจะตกน้อยไปด้วยซ้ำนะฮะอันนี้ก็ เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันเราจะได้เอาไว้เปรียบเทียบเฮ้ย Bitcoin ลงแรงแล้วนะครับผม Amazon ก่อนหน้านี้แรงกว่านั่นเองนะฮะประกอบกับนะครับตอนนี้เนาะโมเมนตัมของ DeFi เนี่ยเริ่มที่จะ มีโมเมนตัมที่ดีแล้วกันอันนี้เป็นประโยชน์ในเรื่องของทั้ง ในเรื่องของแวดวงคริปโตโดยรวมด้วยเนาะแล้วก็โดยเฉพาะ Ethereum นะฮะน่าที่จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะฮะเป็นในเรื่องของตอนนี้ถ้าเราเข้าดูข้อมูลเนาะ Decentralized Exchange นะครับ Aggregator เนาะหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับการ swap อะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 1inch นะฮะหรือว่า 0x เนาะหรือว่าทาง Paraswap นั่นเองนะฮะสำหรับยอด volume ที่ผ่านมาเนี่ยปาเข้าไป6 billion นะครับหรือว่าประมาณสัก 6,000 ล้านเหรียญนั่นเองใน สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะก็เรียกได้ว่าเติบโตมาจากช่วงที่เดือน November เนี่ยกว่า 50% เลยนะ ถือว่ามีการใช้งานที่เติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยแหละ 50% นะ ถ้าเทียบกับเดือน November นะฮะอันนี้ก็อยากที่จะให้เห็นว่าที่ตอนนี้การใช้งานต่างๆในโลกของบล็อกเชนหรือว่าโลกของ DeFi เนี่ยค่อนข้างเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะฮะในขณะที่ราคา Bitcoin ตกลงไปเนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของโอเคแหละราคาตกมันก็เป็นในเรื่องของราคาใช่ป่ะแต่หมายถึงว่าพื้นฐาน อะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะ แย่ไป เลยนะฮะคือหมายถึงว่ามันก็พื้นฐานดีของมันนี่แหละไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ความผันผวนของราคาอันนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันเนาะรวมถึงนะครับถ้าเราเข้ามาดูข้อมูลของ SundaeSwap นะครับก็ล่าสุดนะเมื่อวานนี้ก็ได้เปิดในเรื่องของตัว Testnet เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครได้ไปลองใช้ดูบ้างนะผมไม่ได้เข้าไป ลองเลยนะครับแต่เขาก็บอกว่าตอนนี้เปิด Testnet แล้วเนาะก็ถ้าใครเข้าไปใช้เนี่ยก็จะต้องconnect นะครับผมสำหรับตัว Nami Wallet นั่นเองนะฮะก็เข้าไปลอง swap ลองอะไรกันได้นะหรือว่าลองทำ LP ต่างๆก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะก็หน้าตาคล้ายๆกับ Uniswap อะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันนะเนาะแต่อันนี้มันอยู่บนCardano Blockchain นั่นเองนะฮะนี่ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปสำหรับข่าวสารเนาะว่าโอเคเราจะ test สักวัน2วันแล้วจะมีข่าวสารหรือว่ามีข้อมูลสรุปอะไรมาให้กับเราได้ลองดูกันบ้างนะว่ามันโอเค work มากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับแต่ก็ตอนนี้ เขาก็ทำตามสัญญานะว่าโอเคมี testnet ออกมาให้เราได้ลองใช้กันอะไรแบบนี้ก็ต้องรอติดตาม feedback กันต่อไปนะครับแต่ผมก็เอาใจช่วยนะขอให้มันผ่านพ้นแล้วก็ขอให้ มันราบรื่นแล้วกันนะครับสำหรับผมนะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Metaverse กันบ้างนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Axie นะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ามีการเติบโตนะใครมองว่าเฮ้ย Axie มันจะคืนทุนช้าลงเรื่อยๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ล่าสุดที่ผมคุยกับปุงนะเขาก็บอกว่าเฮ้ย Axie มันหมายถึงว่าอัตราการคืนทุนเหมือนเริ่มที่จะเร็วขึ้นด้วยนั่นเองในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะทาง อดีตพนักงานนะครับผม Goldman Sachs นะอายุ 27 ปีนะครับก็ ลาออกนะครับผมมาเล่นเกม Axie นั่นเองนะซึ่งเขาก็ได้บอกนะครับว่า เกม Axie เนี่ยที่เขาเล่นเนี่ยทำเงินได้มากคือมากกว่าประมาณสัก 82,000 เหรียญหรือว่าประมาณสักเกือบ3ล้านบาทอ่ะคือมากกว่า 3 ล้านอ่ะต่อปีที่เขาทำเงินกับทาง Axie ได้นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าคนนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นPhD ด้วยนะหรือว่าจบด็อกเตอร์สาขาเคมีนะครับผมจากมหาลัยโคลัมเบียนั่นเอง ออกมาเล่นเกม Axie นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าออกมาเพื่อที่จะเป็นกระแสอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าล่าสุดนะฮะทาง คนที่ออกมานะครับผมสำหรับเล่นเกม Axie เนาะก็ได้เปิดนะครับสำหรับตัวกอง crypto fund นะครับ 1.5 billion เลยนะหรือว่าประมาณสัก 1,500 ล้านเหรียญนะครับสำหรับลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับ cryptocurrency นั่นเองนะนี่ก็ <laughs> อยากเขาบอกกันนะว่า banker นะครับผมหรือว่าคนที่ทำงานที่ Goldman Sachs อดีตเนาะก็คือออกมา ที่ออกมาเล่นเกม Axie ที่เป็นข่าวก่อนนั้นเนี่ยตอนนี้ได้เปิดกองทุนแล้วนะครับผมสำหรับ กองทุนผมเข้าใจว่าน่าจะเน้นเกี่ยวกับตัว Metaverse หรือว่าเกม Play to Earn อะไรต่างๆ แบบนี้เนาะก็ตอนนี้เริ่มที่จะมีโมเมนตัมที่ดีแล้วกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับตัว DEX หรือว่า DeFi ต่างๆ ที่เราจะเห็นยอดของตัว Zero X หรือว่าทาง One In ต่างๆ เริ่มที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นเนาะแต่ก็มีข้อเสียอย่างเดียวคือ ราคานะครับราคาตกใช่ไหมเพื่อนๆก็น่าจะเครียดอยู่พอสมควรก็เอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะฮะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ยมัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดเลยนะอันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆมองว่ามันเป็นโอกาสก็ถือว่าเป็นโอกาสก็คิดแบบนั้นก็ได้นะครับรวมถึงนะครับถ้าเราพูดถึงเกม Axie นะก่อนหน้านี้นะฮะได้มีการขายที่ดินเนาะไปกว่า 550 ETH นะฮะหรือว่าประมาณสัก 50 กว่าล้านบาทนั่นเองเนาะซึ่งก็Axie ถ้าเราเคยฟัง ทาง co-founder ของเขาเนี่ยเขาก็เคยได้ออกมาบอกนะว่าจริงๆเราเกม Axie ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยที่ต่อสู้อะไรกันแบบนี้มันเป็นส่วนเล็กๆของเกมมากเลยนะแต่ คือโอเคมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมนั่นแหละแต่หมายถึงว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดของเกม Axie นั่นเองหรือว่าพูดอีกง่ายๆว่า Axie เนี่ยมันยังมีอะไรให้เราได้ไป เสาะแสวงหาอะไรอีกเยอะนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดเขาก็มีในเรื่องของ land แล้วด้วยนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปนะว่าขายไปกว่า550 ETH เนาะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะ ของทาง Delphi นะครับจะบอกว่าคือที่ดินต่างๆเนี่ยมันก็มีจุดประสงค์ของมันนะไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่ อยู่ริมน้ำนะครับผมก็จะสามารถที่จะตกปลาได้นะหรือว่าจะสามารถที่จะใช้พลังงานจากน้ำได้นั่นเองนะฮะรวมถึงที่ดินที่ เป็นถนนอะไรแบบนี้ก็จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการ travel speed หรือว่าการเดินทางอะไรแบบนี้ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าในเกมเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ official ออกมาบอกว่าที่ดินในแต่ละประเภทเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Delphi เป็นการคาดคะเนละกันนะครับ แต่ก็คิดว่า ก็คงจะ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นแหละเนาะสำหรับตัว Axie นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นที่ดินสีแดงเนี่ย ก็จะเน้นในเรื่องของตัวแข่งขันหรือว่าเป็น event host นะครับผมหรือว่าเป็นการจัดการแข่งขันหรือว่าจัดอีเวนต์ใหญ่ๆต่างๆ บนโลกของ Axie นั่นเองนะฮะอันนี้ก็อยากจะให้จับตาเนาะสำหรับ Axie เพราะว่ามีการเติบโต แล้วก็พัฒนาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทาง Polygon กันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเต็งแล้วกันเนาะสำหรับทางรายการคริปโตมูลที่เราได้คุยกันไปเมื่อวานนี้นะครับก็ผมก็ได้พูดถึงตัว Polygon เนาะเพราะว่าวันที่ 9 นี้จะเปิดในเรื่องเกี่ยวกับตัวอีเวนต์สำคัญนะฮะสำหรับตัว CK Summit ใช่ปะที่จะมีคุณวิทริกมาด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ล่าสุดถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะทาง VC นะ VC เจ้าดังนะครับก็คือมี Sequoia แล้วก็มีState View นะครับ State View Capital เนาะก็เตรียมที่จะลงทุนใน Polygon ด้วยนั่นเองนะฮะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้เป็น Official นะแต่หมายถึงว่าเขาได้พูดถึงในอีเวนต์ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นงานสัมมนาหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะแต่หมายถึงว่าเขายังไม่ได้ให้ ข้อมูลอะไรกับทางสำนักข่าว เกี่ยวกับรายละเอียดนั่นเองนะครับแต่ผมก็คิดว่า ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันที่ Polygon เริ่มที่จะมี VC สนใจในการที่จะลงทุน เพิ่มมากขึ้น หรือว่า VC ต่างๆ เขาอาจได้เห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ Polygon ที่กำลังจะเปิดตัววันที่ 9 นี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่า Polygon ก็ถือว่าเป็น Product ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือ Ethereum นะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆมองว่า Ethereum มันเติบโตถูกต้องไหมฮะ Polygon ก็จะจับ wave นั้นด้วย หรือว่าช่วยเหลือ Ethereum ให้มันเติบโตเพิ่มขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ ลองดูแล้วกันนะครับรวมถึงนะครับผมล่าสุด Polygon ก็ได้เป็น partner ร่วมกับทางIndex Corp เนาะหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เขาทำในเรื่องเกี่ยวกับกองนะฮะซึ่งเราจะสามารถที่จะซื้อพวก DeFi Index ต่างๆ ได้ หรือว่าเป็นเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูเนาะมี Metaverse Index นะครับผม Bankless Index Data Economy แล้วก็มีล่าสุดคือ Index เพียวๆนี่ผมไม่รู้ว่าเขาถืออะไรใน Asset อันนี้กันบ้างนะครับ แต่ก็คล้ายๆกับ ไม่รู้จะเป็นแบบเซ็ต50บ้านเราหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องเราตามกันดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ปกติแล้วถ้าเราจะมาใช้ตัว Index Corp เนี่ยจะต้องใช้กับ Ethereum นะฮะ แต่ตอนนี้ก็ สามารถที่จะใช้กับทาง Polygon ได้แล้วนั่นเอง ก็เลยดูว่าจะประหยัดค่าแก๊ส อยู่สบายๆเลยเนี่ยนะฮะ ปกติ swap ที่ 3,000 ใช่ไหมสำหรับ Ethereum นะฮะ ถ้ามาอยู่บน Polygon ก็น่าที่จะให้เกิดการใช้งานเพิ่มมากขึ้นและกันเนาะสำหรับคนที่มองว่าเฮ้ย Metaverse ไม่อยากที่จะ ซื้อเป็นรายตัวนะฮะอยากที่จะซื้อทั้งหมดเลย ซื้อกองไปเลยอะไรแบบนี้ทาง Index Corp ก็มีให้กับเราได้ใช้แบบนั้นนะ เราลองเข้าไปศึกษากันดูนะเผื่อที่จะได้เป็นโอกาส ด้วยก็ได้นะฮะ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Bybit กันบ้างนะครับก็ล่าสุดทางชิบะนะครับ ไป list เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับทาง Exchange Bybit Exchange Bybit ถือว่าใหญ่นะฮะอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะเนาะแต่ก็เน้นในเรื่องเกี่ยวกับ derivative นะหรือว่าการเทรด future ต่างๆ นั่นเองนะซึ่งตอนนี้ชิบะก็เข้าไป list แล้วนะเหลือยังไม่ list อย่างเดียวก็คือ Robinhood นั่นเองนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้หรือเปล่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง แต่ผมคิดว่าชักเริ่มที่จะกดดัน Robinhood เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้Kraken นะฮะ Bybit ก็ list แล้ว Binance ก็ list แล้วนะฮะตอนนี้เหลืออะไรอะ FTX ใช่ป่ะแล้วก็ KuCoin น่าจะ list แล้วมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะเนาะแล้วก็Gate.io ก็มีแล้วนะฮะก็คิดว่าเหลืออยู่ไม่กี่เจ้าแล้วแหละที่ จะเอาเหรียญชิบะไป list นะครับผมอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ list เร็วๆแล้วกันนะสำหรับแฟนชิบะนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับผู้โชคดีที่จะได้เสื้อกันไปนะครับผมก็คือคุณ นิลินวงปะไพโรจน์นั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงทักเข้ามาที่ไลน์ Crypto Dog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อ Crypto Dog ไปให้นะครับก็คิดว่าน่าจะชื่นชอบกันนะแล้วก็ต้องขอบคุณมากที่มาให้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็มา แบ่งปันข้อมูลกับเพื่อนๆกันนะครับก็คิดว่าคนที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์จะได้ประโยชน์เอาไปต่อยอดอะไรกันได้หลายๆอย่างเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะก็มีอยู่หลายเรื่องเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Bitcoin เนาะที่ตอนนี้ อย่าไปวิตกกังวลอะไรกับมันมากนะฮะ Amazon ก็เคยตกแบบนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะรวมถึงเรื่องข่าวดีเกี่ยวกับ Cardano นะที่ตอนนี้มี testnet แล้วนะฮะก็ต้องรอติดตามดูต่อไปว่าจะมี feedback เป็นยังไงนะครับรวมถึงเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ Axie นะที่ตอนนี้มีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็กำลังที่จะเปิดตัว land โอเคคือเปิดตัวแล้วแหละแต่หมายถึงว่ายังไม่ได้ มีให้เราได้ใช้งานอย่างเป็นรูปธรรมมากมายนัก แต่คิดว่ามีการพัฒนาและก็เติบโต ได้เป็นอย่างดีแล้วกันนะสำหรับตัว Axie ไม่ใช่ว่าจะไม่พัฒนาแล้วก็นิ่งๆ อะไรแบบนี้นะฮะยังพัฒนา เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองรวมถึง Polygon ที่ตอนนี้เริ่มมี VC ต่างๆ หรือว่าสถาบันต่างๆกองใหญ่ๆต่างๆ เริ่มที่จะสนใจ เอาเงินมาลงทุน เขาคงมองเห็นอนาคตของ Polygon เหมือนกันนะ เพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อใช่ป่ะที่ layer 1กับ Ethereum จะเอาไง Ethereum ก็จะมี Ethereum 2.0 แบบนี้แต่ถ้า VC เขาเตรียมที่จะลงทุนผมคิดว่าน่าจะมีภาษีหรือว่าน่าจะรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีในเรื่องเกี่ยวกับชิบะเนาะที่ list แล้วนะครับผมสำหรับทาง Bybit ขอแสดงความยินดีกับแฟนชิบะด้วยนะครับ โอเคก็ยังไงเดี๋ยวโอ้ยไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบเนาะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ